ณ บึงใหญ่กลางป่าลึกแห่งนี้ ทุกๆปีจะมีเทศกาลสำคัญ นั่นคือการแข่งขันปีนหอคอยส่งน้ำร้าง หอคอยที่สูงเสียดฟ้า ชื้น แฉะ และอันตราย กบหนุ่มทั่วทุกสารทิศจะมาประลองกำลังกัน ผู้ชนะจะได้ขึ้นชื่อว่าราชากบแห่งบึงนี้ไปตลอดทั้งปี ในปีนี้ตัวเต็งไม่ใช่ใครที่ไหน เจ้าเขียว กบกล้ามใหญ่ เสียงดังฟังชัด ทุกย่างก้าวของมันเต็มไปด้วยความมั่นใจ และแน่นอน กองเชียร์เพียบ และผู้เข้าแข่งขันอีกตัวหนึ่งที่ไม่มีใครสนใจ เจ้าอ๊อด เจ้าอ๊อดเป็นกบที่เงียบขรึม ไม่ค่อยสุงสิงกับใคร ร่างกายก็ไม่ได้บึกบึนอะไร แต่ลึกๆในใจแล้ว เจ้าอ๊อดมีความฝัน มันอยากจะไปให้ถึงจุดสูงสุดนั้นสักครั้ง การแข่งขันเริ่มต้นขึ้น
ปัง
เจ้าเขียวพุ่งทะยานไปอย่างรวดเร็ว เสียงเชียร์ดังกระหึ่ม เขียวสู้ๆ เขียวสู้ๆ เจ้าอ๊อดค่อยๆไต่ไปอย่างช้าๆ แต่มั่นคง เมื่อการปีนป่ายผ่านไปครึ่งทาง ความสูงเริ่มน่ากลัว กบหลายตัวเริ่มอ่อนแรง และนั่นคือเวลาที่เสียงจากด้านล่างเริ่มทำงาน
เฮ้ย สูงไปแล้วไม่มีใครทำได้หรอก
ลงมาเถอะ ปีที่แล้วก็มีตัวตกลงมาขาหัก
พวกแกมันบ้าไปแล้วมันเป็นไปไม่ได้
เสียงตะโกนเหล่านั้นเหมือนยาพิษ กบตัวที่หนึ่งหยุดชะงัก มองลงล่างขาสั่น และยอมแพ้ กบตัวที่สองได้ยินเสียง ความกลัวเข้าครอบงำ ค่อยๆไต่ลงมา แม้แต่เจ้าเขียวตัวเต็ง เมื่อเงยหน้ามองยอดหอคอยที่ยังอีกไกลลิบ และได้ยินเสียงตะโกนจากด้านล่างว่า ระวังนะเว้ย มันลื่นตรงนั้น ความมั่นใจของมันก็ค่อยๆสั่นคลอนและลังเล และในที่สุดมันก็หยุดปีน พอแล้วเสี่ยงเกินไป ตอนนี้บนหอคอยเหลือเพียงกบตัวเดียว เจ้าอ๊อด ฝูงชนด้านล่างตกตะลึงแล้วก็เริ่มตะโกนหนักกว่าเดิม
ไอ้ออส
ลงมา
แกจะตายเปล่าๆ
หูแตกเหรอ บอกให้ลงมาไง
อย่าดื้อมันทำไม่ได้
พวกมันโบกไม้โบกมือ ชี้ไม้ชี้มือ ตะโกนสุดเสียง เจ้าอ๊อดที่กำลังเหนื่อยหอบ มองลงมาข้างล่าง มันเห็นฝูงชนกำลังโบกไม้โบกมืออย่างบ้าคลั่ง เห็นปากที่ทำขมุบขมิบ เห็นท่าทางที่ตื่นเต้นสุดขีด รอยยิ้มปรากฏขึ้นบนใบหน้าเปื้อนโคลนของมัน มันหันกลับไปที่หอคอย รวบรวมแรงเฮือกสุดท้าย ฮึบ ฮึบ และในที่สุดสองมือของมันก็แตะขอบปูนบนยอดหอคอยได้สำเร็จ ท่ามกลางความเงียบกริบของฝูงชน เจ้าอ๊อดก้าวไปยืนบนยอดหอคอย ชูมือขึ้นฟ้าเป็นราชากบตัวใหม่ เมื่อมันปีนกลับลงมา เจ้าเขียวรีบปรี่เข้าไปตะคอกใส่หน้า แกมันบ้า แกทำได้ยังไงวะ เจ้าอ๊อดทำหน้างง ชี้ไปที่หูของตัวเอง แล้วส่ายหน้าช้าๆ วินาทีนั้น กบทุกตัวในบึงก็เข้าใจทุกอย่าง ในโลกที่เงียบงันของมัน มันเห็นภาพตรงหน้า และมันตีความไปเพียงอย่างเดียว พวกเขากำลังเชียร์เรา เจ้าอ๊อดคิดว่าเสียงตะโกนและท่าทางเหล่านั้น คือเสียงให้กำลังใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต สู้ๆนะอ๊อด อีกนิดเดียว นี่คือสิ่งที่อ๊อดคิดว่าทุกคนกำลังพูด นิทานเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่าคำพูดมีพลังมหาศาล คำพูดในแง่ลบ คำสบประมาท หรือแม้แต่ความหวังดีที่ผิดที่ผิดเวลา สามารถบั่นทอนกำลังใจและทำลายความฝันของใครบางคนได้ง่ายๆ ในทางกลับกัน กำลังใจเล็กๆก็สามารถต่อชีวิตให้ความหวังได้เช่นกัน และที่สำคัญที่สุดในเส้นทางสู่ความฝันของเรา บางครั้งเราก็จำเป็นต้องทำตัวเป็นกบหูหนวก จงหูหนวกต่อสิ่งที่บอกว่าคุณทำไม่ได้ จงหูหนวกต่อคำสบประมาท จงหูหนวกต่อความกลัวที่คนอื่นพยายามยัดเยียดให้เรา และจงฟังแต่เสียงหัวใจของคุณที่บอกว่า ไปต่อเราทำได้